ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหาเกมที่มีวิธีการเล่นที่ไม่น่าเบื่อ และเป็นวิธีที่แปลกใหม่เนี่ย ผมขอแนะนำเกมนี้เลย เกม Recur เกม Recur เนี่ยเป็นเกมที่ดีไซน์ในเรื่องของการเดินทางข้ามเวลานะไปทางด้านหน้าและการย้อนหลัง คือไม่ใช่การนั่ง time machine นะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับวิดีโอเทปสมัยก่อนอะที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วเวลาย้อนหลังกลับมาเนี่ยทุกอย่างก็จะย้อนกลับไปหมดเลย การที่คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ซึ่งคุณสามารถเดินย้อนกลับไปด้านหลังเนี่ยเพื่อหาวิธีแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านั้นได้ สมมุติว่าคุณเดินไปที่จุด A จุด B และจุด C เมื่อคุณเดินทางไปจนถึงจุด C แล้ว คุณสามารถย้อนกลับมาจุด B เพื่อทำอะไรบางอย่างได้ แล้วเมื่อคุณกลับไปที่จุด C ใหม่เนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไป เหตุการณ์ในเกมเนี่ยก็คือวันที่โลกกำลังจะล่มสลายนะ ส่วนคุณที่เป็นพนักงานมีอาชีพส่งของเนี่ย จะต้องใช้พลังของคุณเนี่ยในการยับยั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ เกมนี้เป็นวิธีการเล่นที่น่าสนใจมากเลยนะ ผมว่าคนดีไซน์ออกแบบวิธีการเล่นเกมเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยต้องเข้าใจและต้องขบคิดและต้องใช้วิธีการในการแก้ปัญหาต่างๆในเกม พูดง่ายๆคือคุณต้องเข้าใจคอนเซปต์ของเกมนี้ก่อน คุณถึงจะสามารถเอาชนะเกมนี้ได้ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Puzzle Adventure นะครับ กับเกมที่ชื่อ Recur นะ ใครสนใจไปกด Wishlist ใน Steam ไว้ก่อนได้เลย